นี่ครับมาถึงหมายแล้วครับวันนี้มากับป๋าแหลมนะครับ ป๋าแหลมครับป๋าแหลมเอานกอะไรมาวันนี้
อ๋อเอานกกิ่งนกดินนกพะเนียด
นกกิ่งนกดินนกพะเนียด
เล่นได้หลายอย่าง
นี่ครับ เต็มหลังรถครับ นู่นครับสำรวจหมายแล้วครับ <laughs> จะมาแก้แค้นเสียงใหญ่ครับ เอามันให้ได้ว่างั้น นู่นครับ วันนี้ก็มาทางวังนํ้าเขียวครับ นี่ครับป๋าแหลมก็เตรียมตัวแล้วครับ ผม
เดี๋ยวผมลงล่างก่อน
เหมือนกันครับนกลำโพงครับ
รู้ไหมผมได้ยินเสียงอะไร
เออ สองกลุ่ม ไป
นี่ครับไปแล้วครับหลิวครับ ได้ยินเสียงหลิวครับเอาเลยครับนี่มีแต่นกใหม่ครับ ใหม่แต่ไม่ป้ายแดงหรอกครับนก10 ปีแล้วมั้งครับ2 ตัวครับ เสียนุครับพี่นุครับ นู่นครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมไปหาใส่ก่อนครับว่าจะหมานไหมครับคอยดูครับวันนี้ครับนี่ครับผมเหมือนเดิมครับนกลำโพงครับมาไก่ครับ ไม่กล้ามาแล้วครับนกพนงพเนียดครับมันไกลเกินครับเพราะว่าผมขับรถมอเตอร์ไซค์มา ทางหมูสีครับผมออกมาจากปากช่องก็ไกลกันครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมไปหาใส่ครับป๋าแหลมนู้นครับไปแล้วครับนู่นครับ นู่นครับไปแล้วครับ นี่ครับน้องแกก็นก มาหลายอย่างครับต่อกงต่อกิ่งครับโอเคครับผมติดตามดูครับว่าจะมา ย้ายไม้ครับไม่หมานไม่หมานย้ายไม้ครับ <laughs> เข้ามาป่าข้าวโพด ไม่หมานครับเมื่อกี้ไม่มีใครได้ตัวเลยครับย้ายไม้ครับที่นี่เข้ามาป่าข้าวโพดครับ ลึกกว่าเดิมครับดูครับว่าจะมีตัวไหมโอเคครับผม นี่ครับได้แล้วครับ ตัวครับ ลำโพงยังไม่เป็นผลครับขึ้นไปข้างบนเจอขี่ช้างที่เปียกๆอยู่ผมถอยเลย กลัวช้างเหยียบครับ พี่นุได้แล้วครับตัวนึงครับนี่ครับลายสวยครับบัวแต้มครับตัวนี้ครับ ได้แล้วครับนกพะเนียดครับนู่นครับ เต็มรถครับ <laughs> ผมไปเจอแต่ของดีครับเจอแต่ช้าง <laughs> ตัวแดงดีครับ สีแดงดี แดงลายใหญ่ดี ก็โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยดูครับหมดวันจะเป็นยังไงครับวันนี้ นี่ครับก็ได้แล้วครับ ได้ตัวแล้วครับ สวยๆครับโอเคครับผมเดี๋ยวติดตามดูครับมันจะเป็นยังไงครับวันนี้ นี่ครับถึงหมายใหม่อีกแล้วครับนู่นครับปลาแหลมไปแล้วครับ นี่ครับดูหมายครับสภาพหมายครับ วันนี้มี นี่ครับพี่นุคนเดียวครับหมานครับนู่นครับได้ตัวหนึ่งครับ มาสองต่อครับผมยังไม่หมานเลยครับ นี่ครับสภาพหมายครับก็จะลงไปใส่กันทั้งนู่นแหละครับ เล่นกันหมดวันครับวันนี้ ไม่เลิกลาจนกว่าจะค่ำครับนี่ครับ หลวยครับเล่นดินครับ โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามดูครับว่า จะมีตัวไหมหมายนี่ สามหมายแล้วครับนี่ครับ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วครับแต้มไข่กันแล้วครับนี่ครับปลาแหลมครับ ปลาแหลมกับพี่นุครับ เอาไข่ริวตันมาครับ
มาถึงแล้ว
แต้มกันแล้วครับ ก็หมานตัวเดียวครับวันนี้
นะ สังเกตดูนะมันมีลูกเล็กกับลูกใหญ่
ดูนกปลาแหลมเลยครับ
ตัวผู้ตัวเดียวอะ ตามมา
เนี่ยครับ นกล้วนๆครับ นี่ครับ เอา หนาแปลกครับนี่ครับ
นี่มันไข่เนี่ยสี่ลูกเนี่ยเอาออกหมดเลยนะ
มันจะฟักไหมล่ะ
นี่มันฟักตรงนี้ไงนี่ไง
ฮะ
เนี่ยครับ
เจ้าของอะดิ มันฟักเหรอเนี่ย
มันฟัก
หามือปืนแล้วครับ มาถึงบ้านครับ
ไม่ฟัก
หามือปืนแล้วครับ มือปืน <laughs> มือปืนทำไมสายล่ะดูครับมือปืนครับ
มีปืนมีแค่แม่เดียวอ่ะ
นี่ครับ
มีแม่เดียว
นี่ครับเจ้าของครับ
ตรงเนี้ย แค่แม่นี้ทิ้งก็ซวยเลย
แม่นี่ทิ้งก็ซวยเลย
นี่ครับเอาแล้วครับ ขโมยไข่มือปืนแล้วครับ
มันฟักไหมเนี่ย ฟักเลยมันยืนตรงนี้เอามา
เอาไปให้ตัวอื่นฟัก <laughs> นั่น นี่ครับหลังจากไปด้วยกันมาหมดวันครับนี่แหละครับได้มาสองตัวในไข่นะครับ
เอา
คือ
นี่ครับ นี่ครับมือปืนเป็นประมาณ200ชีวิตครับ ทีมงาน
อ๋อ
ทีมงานมือปืนครับ
ตัวเมีย ตัวเมีย
นี่ครับ
คือไม่ใช่
มันเห็นคนนี้เลยแน่เลยหนุ่มว่าตัวเมีย
เนี่ยครับ
เดินออกมาดู
ติดเต็มบ้านครับนกปลาแหลมครับ
อะไร หนูเดินมาดู เดินมาได้ไม่ตึง เอาไงโอ้โหไม่ได้เจอกันวันนึงเลย
ขายหลังเขาวันนี้ก็หมดวันแล้วครับ
อันนี้ลูกนกตัวไหนโอ้
นี่ครับ
อันนี้ลูกเนี่ยลูกที่ขายให้ลูกโทน
กรงพ่อนกครับ
เนี่ย
นี่ครับ ไข่อยู่นี่ครับ
ตัวเมียเนี่ยแต่ว่าหนุ่มว่าตัวเมีย ตัวเนี้ยมันว่ามันแด้เลยเห็นคน
มาดูนกกันครับ
อืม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 
แปลกหน้ามาครับแมว
ไม่เอาแปลกหน้า ไอ้นู่นน่ะที่ว่ามันปี้คนไอ้กรงนู่นน่ะ
นี่ครับ
คอกพี่นี่
นกป่าแหลมครับเต็มบ้านครับ
คอกพี่
นู่นครับกรงผสมครับเต็มไปครับนี่ครับ ลูกผสมครับ
กรงเนี้ยไอ้เนี่ยคอกพี่ไอ้นู่นคอกน้อง
นี่ครับ
แต่ไอ้นี่ไปให้ไอ้ตั้ม มันตายไปตัวผู้แต่ตรงเนี้ยตัวเมียหนุ่มว่าตัวเมียเพราะมันเห็นคน แต่มันเรียกตัวผู้อายเลยนะทั้งเรียกทั้งครูนะ
ตัวเมีย
หนีบคอมา เชือก ลูกบอล นั่นน่ะเห็นไหมไซส์คนแล้วไหม
มันได้กลิ่นผู้ชายบ่
นกเยอะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับก็หมาน3ตัวครับในไข่2ครับได้มาตัวนึง นู่นครับพี่นุครับได้ครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็เฮงๆรวยๆครับเดี๋ยวผมจะขอตัวกลับบ้านแล้วครับ
เอาถ่ายฟาร์มนกไม่ถ่ายฟาร์มหนูฟาร์มกระต่ายเลย
ขอบคุณครับผม